แล้วเอาแชลไปทำหมันวันไหนดิมดูวันนี้เอาไปตรวจเลือด
ใช่แล้วก็นัดเขาไป
โอ้โหแล้วใครจะพาไปอะ
เอาเล่นเจ๋งนะเนี่ย
นั่นแหละไม่ก็ต้องเอามันไปทำที่บ้านพีทก่อนเพราะว่ามันเป็นคลินิกที่เคยทำ
แล้วเดี๋ยวละไอ้แผลมันนั่นแล้วเดี๋ยวเขา
อันนี้ยังกินได้อยู่
โหพี่จะหอบไปยังไงสองกี่ตัว พ่อกับแม่บ่นเอาเลย
เพราะว่าให้มันอยู่ใน เดี๋ยวผมให้มันอยู่ในห้อง อีกห้องนึงได้แม่เพราะว่ากระบะ กระบะก็เอามาเพิ่มแล้ว
ก็ อืมเขาไม่บ่นเอาเหรอ
ก็แยกห้องมันไปสิ
โอ้ยตายเลี้ยงแมวรุงรังกันไปหมด
อืม
ถ้าจะเอาไอ้
พ่อผมบอกให้นั่นกันดีๆอะ
เวลอยู่นี่
พอพ่อก็จับไม่ถูกเหมือนกันเนี่ย
ก็จะเอาไอ้เวลไว้นี่ก่อนทั้งนั้นน่ะ
อืม
ฮะ
มันก็เอาเร็วนี่ก่อน แล้วค่อยสลับ กันกับแถว
โอ้โหจะ
หรือว่าเขาเอาไอ้ตัวเล็กอะไอ้
ไม่ใช่วันนี้ถ้าพากันไปตรวจเลือดแล้วดิมวันนี้วันที่สองใช่ไหมเผื่อเขาให้เขานัดวันสองวันก่อนดิมไปที่สี่ที่ห้านี้ไม่ได้เหรอ
มาเชลไปอะ
ได้แต่หลังจากนั้นมันไม่มีใครดูแล
ก็ให้ให้พ่อดูดิ้
มันต้องโอ แม่ตอนที่ไอ้ก้าทำอ่ะ ไอ้ก้ามันจะเลียแผลมันอะไรเงี้ยเราก็ต้องจับไง ไหมหลุดไปกี่เส้นแล้ว แล้วพ่อนั่นน่ะจะจับ
โห
เดี๋ยวถ้าเขาเอาไอ้ตัวเล็กไก่เชลไปถ้าวันนี้ไปตรวจเลือด
เร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็ว
ก็ไม่พากับพีท
แล้วเดี๋ยวฝากพี่พลอยไปทำหมันได้ไหม
ได้
แล้วเดี๋ยวกลับมาเขาดู แล้วเดี๋ยวแผลมันสมานแล้วเดี๋ยวผมเอา
เอามาแลก
เอามาแลกมาวิวไป
เอาเร็วเร็ว
ลำบาก
เพราะว่าถ้าเขาสูสี
ประมาณอาทิตย์เดียว ถ้าแผลสมานอะ
ใช่
ก็เอางี้ตัดใหม่ถ้าตัดใหม่แล้วก็ย้ายได้อะ ใช่ไหม
แต่ของหมอป๊อปมันเป็นไหมละลายเนี่ย
แล้วพีทจะมีเวลาดูไหม
เหรอ
อืม ไม่ต้องตัด
ฮะ
มีครับแม่เพราะว่าจับกุ้งน่าจะช่วงสงกรานต์แล้วแผลน่าจะหายแล้ว
แม่บ่นตายแน่เลย น่าจะไปทำที่อยู่หอแล้วให้เสร็จที่บ้านก็ไม่
กินไปก็อร่อยนะโอ้ไม่มีน้ำตาลนะ
วิ่งวิ่ง
ก็อยากกินสองลูก
แต่มันก็หวานหวานอยู่อะ
มันโกหกมัน
มันอร่อยนะ
ฮะ
ใส่น้ำตาล
มันใส่อะไรอ่ะ
มันใส่ผงอย่างอื่นมันไม่ใส่น้ำตาล อันนี้แม่อร่อยเลย ของ เค เอฟ ซี มันละลายหมดแม่เลยเอามากิน
อือหือ
มันละลายแล้วนะ